กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบกับแม่หมออีกแล้วพี่น้อง อ่ามื้อนี้แม่หมอได้เฮ็ดเมนู สู่พี่น้องกินแหน่กะลูกหลานให้มาเฮ็ดเองเพิ่นแม่หมอก็ คิดว่าเออช่วยเออเว้ากับลูกกับหลานเนาะว่า ซื้อข้าวปุ้นมาพันเนาะสูว่าตึกแหมาเฮ็ดจ้ำปลากินว่าซั่น เออเพราะว่าแม่หมอก็บ่ได้เฮ็ด แนวกินให้ลูกหลานกินก็แต่เฮิงเลยพี่น้องบ่ได้ซื้อมาให้พี่น้องกินก็มื้อนี้แม่หมอก็เลยได้ไปซื้อพี่น้อง มีแนวอยู่แนวกินนั่นแหละสิได้ให้ลูกให้หลานเพิ่น ที่เคยเฮ็ดเวียกซอยแม่หมอผ่านมานี่แหละบ่ได้ถิ้มบ่ได้ปะแม่หมอตอนแม่หมอตกทุกข์ได้ยากก็มีแต่เขาพี่น้องเอ้ย เออเขาเบิ่งเขาแยงเขาน้อยก็แม่นอืมแต่ว่าเวลาแม่หมอเป็นหยังเป็นนั่นเป็นนี่ชู ใจอีลอยเป็นหยังเขาว่าจังซี่ฮอดเฮือนฮอดซานพี่น้องมื้อนี้ก็แม่หมอก็เลยได้ เฮ็ดพาข้าวพี่น้องพาข้าวสู่สู่เพิ่นกินแหน่ซื้อข้าวปุ้นพี่น้องแล้วก็สิเฮ็ดพาข้าวไปให้อัน แม่ใหญ่แหน่อ่าแม่ใหญ่ก็คือว่าเขาน้อยก็ต้นปีมันนี่ยังบ่ได้เฮ็ดพาข้าวไปให้เพิ่นอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็เลยอัน ได้ไปปากซองแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยได้ไปปากซองหรือว่าเข้าในเมืองมา เอ่อไปซื้อแนวอยู่แนวกินนี่แหละพี่น้องเออเอาติดตามนำกันพี่น้องว่าเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินมื้อนี้มัน มีแนวกินแนวใหญ่แน่นะพี่น้องเนาะเอาติดตามนำกันพี่น้อง เข้าเฮือนครัวพี่น้อง อีเลยเอาแต่ขนมเวทเฮ้ย
ขนมไทยไปที่อยู่กว่า ขนมเวียดมาให้เล่า
นี่พี่น้องซื้อข้าวปุ้น ข้าวปุ้นสิบห้าโล
มันก็ตาถุงยางเนี่ยนะ
ถุงยางใหญ่ตัวใดอีกแหละจอน
เอาถุงยางใส่มาใส่เดี๋ยวกินขืนนั่นเด้
เบ้มีแต่ถุงยางหน่อย มะกล้วยพี่น้องก็มักเกี้ยงแน่ ซื้อมาใส่อันผ้าขาวให้แม่ใหญ่
ตาถุงยางไงก็ทำกระวางมาน่ะนะ
โหเขาหน่อยถือเพิ่นนั่นแหละพี่น้องอืมกับสิให้พี่น้องกินพันข้าวปุ้นแน่นี่เพิ่นกำลังตำ ตำน้ำมัน บ่ได้เฮ็ดน้ำแต่เฮ็ดน้ำหวานจิ้มหวาน มีลาบปลาแน่พี่น้อง แม่ครัวก็มีแต่แม่ครัวปากกือพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> คันว่าเว้าก็บ่สบายดีเนาะ
ปลากิน
<laughs> คันว่าเรื่องกินละมั่งโลดบ่ ดอกหวาน
สบายดีได้ไหมไร
ดอกหวานสบายดีเด้อ
สบายดีไหม
สบายดีดู
ไปดี
สบายลูก
สบายดีพี่น้องดอกหวานมันมาชอบเรียกดอกหวานมากิน
นั่น นั่นนี่แหละคันผู้กินหลายๆอีหยังวะน่ะ บ่ลอย
ไปดีดูลูกจับเอา
ซื้อขนมมาให้ยายพ่อม เงินเจ้านี่เท่าใด แสนสามสิบ กับพันหนึ่งแม่นล่ะวะ
แสน แสนสามสิบพันกับพันหนึ่ง
เออ
ก่อนชีวิตมาส่ง
ลาบปลาลาบปลามาเนาะมันเนาะไปงับออกจากกันลูกว่าอัน เฮ็ดช่องผ้าโลด
ครับแขกเลยบ่หมด
หามออกไปเลยแล้วบอกกี้ พี่ไก่ตาเฒ่าอยู่เดียวนี่นะ แล้วเป็นแล้วไปแทกไม้วังใดนี่ แทกไม้ให้เขาแทงให้แล้ว
อาจากหน่อยบ่
กูก็ลืม
ใส่ได้เลย หมักเล่น
ต้มมาติ
กูว่าต้มต่างหากแล้วจะมาเทลงกูว่ะ
เอาได้ก็ได้อีจอน
ต้มใส่น้ำน้อยๆเอา
อืมหมักมันคือเห็ดกระโดดเลย
จะขุ่นเลย
หมดแดงนะคืนไปแล้ว
อีหยังจะชูนี่ที่ข่าวไผ่นี่นะ ที่ข่าวอีใหญ่บ่
เออเขาเจ้าให้เขาเจ้าแล้วจงมาเดียวนึง
อืมท่านในหนึ่งบ่ขาวเดียวนี่
กระล้างหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วในหนึ่งแล้วไปแล้ว
อีเพื่อนมาได้ที่ข่าวคนมึงน่ะ
ตีนตีบักใหญ่อยู่
บ่บ่ สองสี่หกแปดผู้ตึกแฮกับแปดคนพี่น้อง ตึกแฮมากินก็ดีแปดเก้าคน หามึงจะไปใช้เดียวนี้ ลูกหลานพี่น้องเอ้ยลูกหลานหลาย อีล้อกระจายค่ะทงยางบ่เฮากระจาย อู้ ค่าทงยางเฮาจกจ่ายต่างหากหกพันอ่ะสี่พันเป้งกูจ่ายค่าทงยางสี่พันเด้อนะเป้ง น่ะ
ข้าวมันได้อยู่ช่องโลจุ
อืม
มาถ่ายเลย
พี่น้องปลาปลานั่นค่าแต่พี่น้องกินข้าว
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
พี่น้องบ่ได้แนวกินนั่น
ไปตลาด คือหาไป
พี่น้อง ปลาน้องสดสดๆน้องแม่หมอ
กูจะบอกกระดกกระเดียแต่โดชูเห็นว่าก็ดี
นี่ไงพี่น้อง อืมปลา อีหยังมีแต่ปลาจีนบ่ตัวนี้นะ
อืม
ทอกใส่กันซ้ำตัวน่ะติมึงก็ดี
ซ้ำนี่แล้วขึ้นมาแต่น้องกูตะกูเห็ดก่อน
อีดพี่น้องเบิ่งดู
มึงปันเนี่ยเด้อเอาพวกเอาเกลือมึงนั่นละสิเมื่อละร้อยเอาใส่ถุงให้ละเด้อ
เออ ปลาแทะปลาว่า อีรอกับไปฮอดบ้านพงใด
มึงมาปันนะคนลูกมึงไปได้แล้ว
มันอะไรอีกแล้ว
มันอยากนี่นั่น
เจ็ดสิบเพื่อไว้ได้นะ
ก็แม่ของมึง
บ่เนาะมึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ตั้ง
เอามาเงินเฮาสามพัน
เงินมันจะใช้สามพันเดี๋ยวนี้นะถามเด้
เอามาสองหาพันน่ะสิทอนให้ดอกสองพัน
ไม่รู้มันเอาเงินกูอีกเลยเหรอ
พาพี่หมอเขาเจ้าเอาไปกิน
เฮ้ยเส
กินได้แม่ตุก
ดูนะไปแบ่งเบิ่งดูพอบ้างใจ
มาซีบดูนี่ฮะเบิ่งนี่พ่อบ่ดู
ตัวใดหมอตัวใดมวยไม่ใหญ่นะ
นี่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 
สองสามถ้วยได้ไง เอาออกอีกสามถ้วยมันบ่พอได้เหรอ
บ่ซีบเลยติ
บักบุดได้แล้วอีนางอย่ากินน้ำมันนะ
เป็นยังแม่
มันจางกูว่ะ
กินยากเลย
เฮาบริอัดก็หาย
เข้าหายมันมาเห็นยังบ่
มึงหายไหมไอ้นางมึงหายบ่เดี๋ยวนี้
แบกให้มันกินนะแม่
อืม
เอาหายมันทงหนึงไว้แล้ว มันสิจักที่ยังอีนางน่ะน้อย
กูว่ามันจาง
แม่หมอก็หาพี่น้องหามแค่ซอยพี่น้อง หามไปใส่กระต๊อบหน่อยแหละพี่น้อง หามมาใส่กระต๊อบก่อนพี่น้อง เจ้าเข้าทางใดแล้วเป็นเนี่ยพี่หาม <laughs> ตะแคร่เป็นตะแคร่ใหญ่พี่น้องเอ้ยตะแคร่เป็นตะแคร่ใหญ่
ต่ำๆเนาะ
ตัวใด
ทางนั้นแหละมันค่อยลงไป
แม่นความเจ้าอะไรอันนี้นะ
มันต่ำๆลงจะเช้าเส้น
อืม
นั่งยากเลยเบื่อ นั่นแหละยังว่าให้มันต่ำๆเนาะนะผู้เช้าเพิ่นมานั่งก็บิดข้างนั้นข้างนี้อยู่
จักผู้ชาเอามาแต่ใช้ใช้มานั่งนั่นนี่นะบ่
อ้าวเขามาเบิ่งไผ่
ปีโคงเอ้ยยังบ่ได้ได้ยังเงียงปัดพี่สั่ง
ห้องข้างหลังครับ
ย่อออกนะฮะมันนะนะตะแคร่นั่นนะ อู้ชงเจ้าหน่อยละแอวฮักแอวโคนคอยว่า
การคอยเนี่ยอาจารย์มาเนี่ยเราเราพูดลง เราต้องคิดดีขึ้นอยู่แล้ว
ขุดใช้อันเสียมนะมามาเก็บสิขุดนี่ เอามามาขอยสิขุดนี่
พูดได้กระยานะละมาเราเห็ดเปรียวเรา
บ่โอ้ยแล้วเนาะ
สองคนก็ได้โอ้ยจากงานไปเราเผ็ดเปรียวจะเถื่อ
<laughs> จะแม่นว่ายากลำบากแต่เนาะ ไปแต่สิเอาจดสิเอาระดับน้ำผู้มาเทกนะ
ว่าเถียงกันอยู่เหรอ
บ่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 
นะบ่นอนผู้ใช้นอนบ่
บ่ระดับน้ำเดี๋ยวเขาจะเห็ดเด้อ
<laughs>
แม่
เออ
จะพูดเรื่องพิมพ์ปลานี่
ปฏิทิพมาเฮ็ดหยัง
น่ะ
เอามันกิ้งลงมาน่ะเออ
เบิ่งดูคือเหรอ บ่คือแล้วต้องคือ
โอ้ยจังดอกกะสิลบยอดอีกแหละนี่ก็ดี
จักเซนฮอดบ่หา มอนมอนเลยว่ะ
เฮ็ดมันเที่ยงๆคักนี่
เดี๋ยวจะนั่งพูดลง
ใส่มอนแล้วระวัง
เอาไปใช้ได้นะลูก
เขา
โอ้ยมันสิเหียใส่เฮือนได้นั่นนะแม่วะ เฮ็ดดีๆเด้อมันเหียใส่เฮือนเด้อหั่นเด้อตายชูคือให้มันเฮ็ดเองมันบ่ อู้ชูก็บ่เบิ่งนะมันจักดีเนาะ
บ่แล้วมันเอาไปตักเองมันว่ะ
อุ้ยย่านเขาบอกบุตรระบาดเนี่ย มาฮอนนี้ก็แม่หมอขอจบคลิปสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปต่อไปว่าแม่หมอสิได้ ถ่ายคลิปหยังสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็แม่หมอขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง